สวัสดีทุกๆคนนะครับในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันกับผมอีกครั้งหนึ่งกันในเกม BleachBraveSouls นะครับในวันนี้เนี่ยผมจะมาบอกวิธีการหาเจ้ากรตัวนี้นะครับพอดี ครั้งแรกไม่ได้คิดจะทำนะครับกับคลิปนี้เนาะแต่ว่ามีคนถามเข้ามาในส่วนตัวว่าทำยังไงครับให้ได้กรตัวนี้หากรตัวนี้จากไหน นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็จะมาบอกวิธีการหาเจ้ากรตัวนี้เลยแล้วกันนะครับก็ให้เลื่อนมายันหน้าสุดท้ายนะครับหน้าสุดท้ายเนี่ยจะมีสารทารกของเจ้ากรอยู่นะครับถ้าเกิดคุณเข้าไปกดที่ raid boss เนี่ยคุณไม่เจอนะครับไม่รู้ทำไมว่ามันไม่เจอเนาะปกติมันต้องเลื่อนได้นะครับแต่ ของเจ้ากรเนี่ยทุกรอบเลยนะครับคุณต้องเข้าจากตรงนี้เท่านั้นนะครับต่อให้คุณจะ ยังไม่ปลด raid boss คุณก็เข้าได้นะครับต่อให้คุณยังไม่ปลด raid boss คุณก็สามารถมาหาเจ้ากรได้นะครับเพียงแค่ ตรงนี้นะไอ้ตรงหน้าเขาสารตรงเนี้ยคุณเลื่อนไปสุดเลยนะครับจะเจอรูปก่อนแล้วคุณก็กดเข้าไป นะครับพอคุณกดเข้าไปจะมีให้คุณเล่นนะครับซึ่งดันมันไม่ได้ ยากมากมายอะไรนะครับเพียงแค่ตอบคำถามนะครับแต่ปัญหาเนี่ยคือคำถามนั่นแหละนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย เราไม่รู้คำตอบนะครับไม่มีใครสร้างไม่มีใครเล่นเลยเหรอ คือบางทีเนี่ยเราไม่รู้คำตอบนะครับมันจะเป็นแบบ ถามคำถามนะครับซึ่งตัวผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับคำตอบส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับคือผมก็จะแบบเดินตามเพื่อนนะครับผมมีปาร์ตี้ของผมอยู่นะครับพอดีปาร์ตี้ของผมเขา ไปเล่นมาก่อนแล้วนะครับแล้วเขาก็จำคำตอบได้หมดเลยผมก็เลยเดินตามเขาไปจนครบนะครับวิธีการเล่นง่ายๆนะครับสร้างห้องเหมือนผมแล้วก็เข้าเล่นเลยเป็นไปได้เล่นกับเพื่อนเยอะๆดีที่สุดนะครับถ้าเกิดคุณไม่รู้คำตอบคุณก็แบ่งกระจายกันนะครับ เนี่ยมันจะมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็คำถามกับคำตอบเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะครับบางอันผมไม่รู้เลยเนี่ยเดี๋ยวจะมีคำตอบนะคุณต้องตอบให้ครบ6ข้อนะครับอย่างอันนี้เขาถามลูนอยโทล่ามั้ง นี่ คุณก็ตอบไปนะครับ อ่ะ แต่ถ้าคุณตายเนี่ยคุณเล่นคนเดียวคุณตายคือคุณโอเวอร์เลยนะ คุณต้องมีเพื่อนช่วยนะครับ อันนี้คือผมพอจำได้นะครับเหมือนเขาจะถามหมามั้งหมาคุมามุระ อีจิโกะ เอ้ยอะไรวะเนี่ย โอเค โอเคโอเค เนี่ยเขาก็จะมีถามนะแบบ คนนี้เป็นหัวหน้าหน่วย ของหน่วยอะไรอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ผมโชคดีนะได้คำถามง่ายนะครับ อันไหนวะ เฮ้ยอันนี้ผมไม่รู้อ่ะ ถูก อันนี้มั่วนะครับอันนี้มั่ว คือมันเล่นอย่างนี้เลยอ่ะมันแบบนี้เลยแป๊บนึงนะ ผมอ่านซื่อก่อนไม่ใช่ อ่ะมันไอ้อีบะ ประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดคุณเมื่อกี้ผมกำลังหาอยู่อีบะหาไม่เจอ คือแบบนี้เลย ถ้าเกิดคุณพลาดมันก็ ไม่ได้อะไรนะครับแต่ถ้าเกิดคุณชนะ ถ้าคุณตอบครบหมดมันจะได้20เหรียญนะครับอันนี้สมมุติว่าผมชนะแล้วกันเนาะคุณจะได้20เหรียญนะครับแล้วคุณก็ มาตรงนี้ เนี่ยจุดแรกของคุณมาแลกตรงนี้ได้เลยนะครับกดไปที่จุดแรกของ คุณก็จะสามารถแลกเจ้ากรได้นะครับเจ้ากรเนี่ยดันนี้ใช้ของไม่เยอะนะครับใช้ของไม่เยอะก็ เจ้ากรเนี่ยใช้แค่10เหรียญนะครับที่คุณต้องแลกแบบคุณต้องแลกเลยนะคือเจ้ากร1ตัวไอ้เจ้านี่5อันนะครับ5หรือ10อันเนี่ยจะไม่ได้แล้วก็อันนี้อีก5หรือ10อันประมาณนี้ไม่เกิน10นะครับ ตีไว้คุณมีประมาณ100 140 101อ่ะผมว่าคุณมีประมาณ100เล่นประมาณ5รอบอ่ะคุณก็จะได้เจ้ากรละแล้วก็รวมปลุกพลังด้วยนะครับเพราะว่าเจ้ากรเนี่ยต้องปลุกพลังถ้าคุณไม่ปลุกพลังมันจะไม่มีออร่าแบบนี้ ถ้าคุณอยากเอาครบแบบคุณก็ไปปลุกพลังนะครับซึ่งของมันแลกไม่เยอะนะครับคุณเล่นผ่านประมาณ10ตา5ตา10ตาประมาณเนี้ยผมว่าคุณก็ได้ของครบแล้ว ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการหาเจ้ากรนะครับพอคุณแลกกรมาเนาะเดี๋ยวผมเอาใหม่นะ จุดแรกของสมมุตินะครับคุณแลกกร คุณแลกไอเนี่ย แลกพวกนี้เนาะครบแล้วแล้วคุณก็มาแลกไอ้พวกเนี้ยอย่างละ10ก็ได้ เนี่ยคุณมาแลกอันนี้อย่างละ10อย่างละ10อย่างละ20 10ก็ได้ผมว่า10นี้ก็พอแล้วมั้ง พอคุณแลกมา10ปุ๊บ คุณก็มาที่นี่นะไอเทมก่อนอื่นคุณต้องรับของก่อนด้วยนะตอนคุณแลกเจ้ากรเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้คุณก็กดรับของขวัญ และคุณก็มาที่ตรงนี้นะไอเทมปุ๊บ มาถึงมันจะอยู่หน้าตรงนี้เนาะคุณก็มาที่ตัวละคร แล้วคุณก็มาที่เนี่ยปุจิทามะแล้วคุณก็เลือกเจ้ากรปุ๊บ แล้วคุณก็เรียกรายละเอียดนะรายละเอียดปุจิทามะ แล้วก็เสริมพลัง คุณต้องเสริมพลังให้หมด ซึ่งวิธีการหาของเสริมพลังคืออะไรก็คือไอเหรียญพวกนี้แหละนะไอลูกกลมเนี่ยที่ใช้เหรียญแลกนะครับ เท่านั้นเลยนะครับเท่านั้นเลยคุณก็ปลุกพลังให้หมด แล้วคุณก็จะได้เจ้ากร ตัวนี้สามารถสวมใส่ได้ คุณสามารถตั้งค่าได้ว่าคุณจะเอาแบบใส่มงกุฎหรือไม่ใส่มงกุฎแบบปลุกพลังหรือไม่ปลุกพลังนะครับแล้วก็จะมี ability ที่จะส่งผลในการลง raid boss ก็คือดันตีบอสอะไรพวกเนี้ยด้วยนะครับ ก็จะมีใช้ไอ้พวกนี้รีถ้าคุณอยากทำให้มันเจ๋งๆคุณก็รีไปนะครับแต่ผมไม่รีเพราะว่าผมคงไม่ได้ใช้เจ้ากอนนะครับเอาไว้สวยๆงามๆเฉยๆนะครับอันนี้มันจะมีผล ability เนี่ยอย่างเช่น ลดไฟหรือ barrier ตอนเริ่มบวก2ไอเนี่ยมันจะไปเกิดตอนลงเล่น raid boss เท่านั้น โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับคลิปสั้นๆหวังว่าจะช่วยให้ทุกคนหาเจ้ากรได้อย่างสบายนะครับซึ่งกรตัวนี้จะมีรีกไหมน่าจะไม่มีนะครับผมใช้คำว่าน่าจะนะเพราะว่า ไอ้นี้มาตอน5ปีนี้ตอนมาตอน6ปี กรทั้ง2ตัวยังไม่เห็นรีมาใหม่เลยนะครับผมยังไม่เห็นเลยนะผมก็เลยไม่รู้ว่าจะมีรีมาใหม่หรือเปล่านะครับสำหรับคนที่พลาดไปแล้วอาจจะพลาดไปเลยก็ได้เพราะฉะนั้น แนะนำให้ลงไปเก็บนะครับแค่ตอบคำถามนะครับไปจำเอาเดี๋ยวก็จำได้ไม่ก็ลงเล่นกับปาร์ตี้เยอะๆนะครับเดี๋ยวก็ผ่านเอง นะครับประมาณนี้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะหวังว่าจะเป็น ตัวช่วยให้ทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวิดีโอนี้เนาะไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ